ไอ้ลำเพลินบอกว่าบอกเราเราไปเราไปคนละงานค่ะ ใช่สิ อย่าไปอย่าไป ขอบคุณพี่
ร้องร้องคู่กับ น้องน้องเบลนะครับอีกหนึ่งเพลงนะครับผม อยู่อยู่บ้านครับ <laughs> ก็ไปฟังได้นะครับ มีทั้งสองเวอร์ชันเลยนะครับ ผมทั้งทั้งเวอร์ชันเดี่ยวแล้วก็ร้องคู่กับน้องเบลนะครับ
เฮาสิฮักกันไปดนดน ตราบจนสิ้นลมสุดท้าย ฟ้าบ่ง่ายดินทรายบ่ปีน หินอยู่น้ำผู้ขึ้นก็บ่ไหล บอกจากใจขอเว้าเป็นแฟนให้ใจหนักแน่นคือดังภูผา อย่าใจเบาคือบักนุนลมสูนต้องไปมากะเล่าเอ็นไปนำลม